สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องratbangna Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมากับไมโครเวฟเสียนะครับสำหรับอาการตัวนี้ก็คือนี่ปุ่มตั้งเวลาตัว timer นะไม่ทำงานเนี่ย เปิดทุกอย่างทำงานปกติแต่ไม่หมุนนะครับจะนานขนาดไหนเป็นนาที2นาที3นาทีเรามาดูอีกทีเวลาที่เราตั้งไว้ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับบางทีเราเพลินใช่ไหมไปทำอย่างอื่นกะคิดว่าตัวนี้มันจะตัดแต่มันไม่ตัดนะครับเนี่ยไม่ตัดยังอยู่ที่เดิมเลยปิดก่อนถ้าปล่อยไว้นานๆนะครับก็มีโอกาสอาจจะทำให้ของเราไหม้ได้นะครับโดยที่เวลามันก็ไม่ไปไหนมันก็ทำงานอย่างเงี้ยตลอดเวลาเราก็ควรเปลี่ยนนะครับวันนี้ผมจะพาเปลี่ยนกันนะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับและอะไหล่สามารถหาซื้อได้จากช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ไปดูกันเลยครับนี่นะครับผมจะพาแกะก่อนนะเราก็ดูไมโครเวฟต้องบอกก่อนเกือบทุกยี่ห้อแทบจะทุกยี่ห้อเลยว่ะมันก็จะเป็นตัวกรอบอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีมันเป็นฝาครอบพูดง่ายๆเป็นตัวนี้มันจะเป็นฝาครอบเราก็ไขน็อตออกให้หมดนะครับด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาออกให้หมดด้านหลังนะครับก็จะมีน็อตอยู่ประมาณสัก 5-6 ตัวเนี่ยนะครับ ด้านหลังด้านข้างเราออกให้หมดเนี่ยนะนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวฝาด้านข้างนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้อีกตัวหนึ่ง นะครับมันเป็นฝาครอบเราก็ดึงถอยหลังนะครับดึงถอยหลังแล้วก็ยกขึ้นเนี่ยถอยหลังมาแล้วก็ยกขึ้น เนี่ยผมให้ดูก่อนนี่นะ ที่บอกว่าต้องดึงถอยหลังนี่มันเกี่ยวอยู่นะครับ นี่ตัว timer เรานี่อยู่นี่นะครับตัว timer นะ เปิดฝาตู้ก่อน timer เรามีแค่น็อตตัวเดียวตัวนี้นะครับ ยี่ห้ออื่นก็จะคล้ายๆกันนะ นี่ครับแล้วก็ตัวนี้ ตัวสายเราต้องจำให้ได้ด้วยนะว่าสายเรามีกี่เส้นนะครับอยู่ล่างอยู่บนอยู่อะไรก็ว่ากันไป ถอดให้ออกหมดแล้วนะครับ ยกออกมานี่ยกมาดื้อๆเลยอย่างนี้ แล้วเราก็มาถอดนะ ถอดเปลี่ยนกัน อันนี้น็อตก็จะฝังอยู่ด้านในเราต้องการดึงปุ่มขึ้น ดึงปุ่มขึ้นนะครับเนี่ยดึงปุ่มขึ้นนะคู่ถ้าใครดึงไม่ได้นะครับใช้ช้อนค่อยๆแงะค่อยๆแงะขึ้นนะครับค่อยๆแงะเดี๋ยวผมจะมางัดให้ดูเลยแล้วกัน ปุ่ม เราต้องเอาปุ่มออกนะครับไม่เอาปุ่มออกมันไขออกไม่ได้ครับนี่ค่อยๆใช้ช้อนงัดขึ้นประคองเนี่ยนะ ค่อยๆค่อยๆปึ๊บปึ๊บค่อยๆค่อยๆ เห็นไหมปุ่มลอยขึ้นมาแล้วเห็นไหมนี่ลอยขึ้นมาแล้วค่อยๆนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ไม่มีอะไรมันแค่ใส่ไว้เฉยๆนะครับไม่ได้มีตัวล็อกอะไรนะ เหมือนกันตัวนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็งัดขึ้นนี่งัดออกมาแล้วเรียบร้อยนี่ที่บอกนะครับมันต้องงัดออกมาเพราะน็อตจะมีน็อตตัวนี้ โอเคเรามาไขน็อตออก นี่นะครับตอนนี้ บิดแล้วเงียบๆเนี่ยได้ยินเสียงมั้ย ทุกที่อาจจะดังแก๊กแก๊กแก๊กใช่ไหมแต่นี่บิดแล้วเงียบ แล้วเวลาเราไปซื้อ ข้างๆมันจะเขียนโค้ดอยู่นะครับดูนะ นี่แล้วก็นี่นะโมเดลนี่ครับเราก็ซื้อตามนี้เลย ตัวนี้สั่งมาจากจีนนะครับอยู่100 กว่าบาท เป็นนี่ โค้ดตามนี้เลย เราก็ไปซื้อมาตัวที่สั่งมาจากจีนนะครับเห็นนะโค้ดเดียวกัน โอเคเดี๋ยวเรามาใส่นะครับ ก่อนจะไปเปลี่ยนนะมาดูตัวนี้นะครับผมจะหมุนเนี่ยจะฟังเสียงจะต้องคืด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 หน่อยๆนะครับคืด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 นะ แต่ดูตัวนี้ตัวที่เสียนะครับ ฟืดเลยหมุนง่ายด้วย เดี๋ยวเปลี่ยนตัวนี้ก่อนเดี๋ยวลองเดี๋ยวผมจะมาถอดอีกทีนะว่ามาดูกันว่าข้างในสามารถซ่อมได้ไหมหรือมีโอกาสเฟืองรูดหรือเฟืองแตกนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเดี๋ยววันนี้เปลี่ยนก่อน แต่ถ้าใครไม่อยากซ่อมก็เปลี่ยนเลยก็ได้นะครับตัวละ100 กว่าบาท นะ ในแอปช้อปปิ้งออนไลน์มีหมดนะครับ เราก็มาใส่คืนที่เดิม แล้วก็ดูรูน็อตตรงก็จบแล้ว ก็ใส่ไปเลย ใส่ตัวล่าง ขันพอตึงมือนะครับไม่ต้องขันแบบแน่นเอาแตกนะขันแค่พอตึงมือ เพราะตัวนี้มันเป็นแค่พลาสติกน็อตรองรับน็อตเฉยๆนะครับ ไม่ต้องใช้อะไรแน่นมากมาย แล้วก็จับดู แน่นแล้วก็โอเคเป็นอันใช้ได้นะครับ แล้วก็ปุ่มแล้วก็มาใส่ ปึ๊บ นี่แล้วก็ใส่ไป แล้วก็หมุนทดสอบดูโอเค ตัวนี้ก็เหมือนกัน ปึ๊บ นี่เป็นอันใช้ได้ก็มาใส่คืนที่เดิมก็ใส่คืน น็อตตัวเดียว นะครับใส่คืนนะครับ แล้วก็ประกอบคืน เป็นอันเสร็จนะครับเปลี่ยนตัว timer นะครับตัวนี้เสียชุดนี้เสียสามารถเปลี่ยนเองได้ง่ายๆนะครับไม่ต้องยุ่งยากอะไรเลยทำตามนี้นะครับแค่ถอดน็อตไม่กี่ตัวเองสามารถเปลี่ยนเองได้นะครับและอุปกรณ์ก็หาซื้อได้ตามแอปช้อปปิ้งออนไลน์นะครับอันนี้ตามแอปช้อปปิ้งออนไลน์นะครับมันเกลื่อนแล้วนะครับไอ้พวกสินค้าพวกนี้มีทั้งของไทยของจีนนะครับก็ลองไปเลือกดูเอาว่าเราจะต้องการราคาที่เท่าไหร่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามมาด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับประกอบคืนก็ไม่ยาก นะมันจะมีสลักอยู่ เราก็ใส่สลักให้ตรงกรอบนะครับ ให้ตรงกรอบ แล้วก็ปิด แล้วก็เลื่อนสไลด์ แล้วก็เลื่อนสไลด์เข้ามานะครับกึ๊บ กึ๊บเนี่ย เลื่อนสไลด์ทุกด้าน ถ้าเข้าเราจะเห็นเลยว่ามันเข้ามุมเข้าอะไรได้หมดเราก็มาขันน็อตตามเดิมนะครับ